เริ่มมาอย่างไงนะ ก็จะได้รู้ว่าเรื่องที่เนี่ยพวกเราเนี่ยเริ่มทำกันมาก็ ตั้งแต่ อะไรหลายปีมาพอสมควรแล้วนะหลายปีมาพอสมควรแล้วแต่ว่าก็ทำไปได้ ผลที่ปรากฏ ชัดแจ้งเพราะประการทีเดียวว่าการฝึกหัดครูหรือว่าการอะไรอย่างนี้เนี่ย ได้พูดกันที่นี่ทำกันที่นี่อะไรเราก็ทราบกันอยู่แล้ว ทีนี้เกี่ยวกับการ ฝึกหัดครูหรือว่าการที่จะทำเรื่อง ศึกษาศาสตร์อะไรให้กว้างขวางต่อไปนั้นนะ ถ้าเรามองย้อนหลังไปหน่อยนะเราก็รู้สึกว่า ในครั้งแรกทีเดียวนะ เราก็ มีโรงเรียนฝึกหัดครูชั้นสูงประสานมิตร อยู่ที่นี่นะเป็นหลักเป็นฐานแน่นอนตั้งใจด้วยความตั้งใจว่าที่จะก้าวหน้าต่อไปข้างหน้านะที่สร้างอันนี้ขึ้นมาในตอนนั้นนะ ไม่ใช่ว่าอยู่โรงเรียนฝึกครูชั้นสูงแล้วก็จบ หมายไม่ได้แต่มีความคิดว่าจะต้องไปเพราะว่าเรามองเห็นข้างหน้าแล้ว ว่าจะต้องไปอย่างไรนะ ข้างหน้าหรืออนาคตของวิชาอันนี้จะไปทางไหนนะเรามองเห็นกันอยู่ในตอนนั้นนะก็ อย่างที่เราพูดแล้วมีโรงเรียนฝึกครูชั้นสูงประสานมิตรขึ้นมา เสร็จแล้ว เมื่อ วิชาการศึกษา วิชาศึกษาศาสตร์หรือว่าวิชาครูเนี่ยได้เจริญขึ้นเจริญขึ้นนะเติบโตขึ้นมาเนี่ย เราก็จะเจริญรอยตามนะเราก็ไม่ได้นิ่งอยู่ นะก็เกิดเป็นวิทยาลัยวิชาการศึกษา ขึ้นมาอย่างที่เราทราบกันอยู่แล้ว นะซึ่งได้ทำการสอนในระดับปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกเป็นครั้งแรกในประวัติการฝึกหัดครูของประเทศไทยอันนี้สำคัญนะ เกิดที่นี่เป็นครั้งแรกเลย เริ่มทำกันเลยเป็นวิทยาลัยวิชาการศึกษาขึ้นมาก่อนแล้วก็ค่อยๆเจริญเติบโตมาอย่างที่เราเห็นอยู่จนบัดนี้จนมาเป็นมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะท่านทั้งหลาย ซึ่งได้ผ่านมาตั้งแต่ต้น คงจะได้รู้สึกภาคภูมิใจนะว่าเราได้ผ่านประสบการณ์ที่มีค่ามาตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้นะ ก็รู้สึกว่าจะเป็นประโยชน์เป็นอันมากนะคือได้ผ่านตั้งแต่เริ่มแรกมาจนมาถึงจุดนี้ซึ่งเราก็คงจะต้องก้าวหน้าต่อไปนะครับ ทีนี้ ถ้าเรามองดูข้างหลังนะครั้งแรกก็มีโรงเรียนฝึกหัดครูชั้นสูงประสานมิตรนะฮะแล้วก็เติบโตมาเป็นวิทยาลัยวิชาการศึกษาสอนในระดับปริญญาตรีโทเอกแล้วก็เรื่อยๆมา เรื่อยๆมาจนกระทั่งมาเป็นมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒณบัดนี้ท่านทั้งหลายซึ่งได้ผ่านมานี่คงจะรู้สึกมองเห็นภาพว่าการเติบโตของสถานศึกษานั้น เป็นอย่างไร มันเติบโตขึ้นมาได้อย่างไร เราพูดได้ว่าสถานศึกษาแห่งนี้เจริญเติบโต เร็วเหลือเกิน เร็วเหลือเกินเพราะเราอาจจะมองดูว่าทำไมมันเจริญเติบโตได้เร็วเหลือเกิน เพราะท่านทั้งหลายแต่ละท่านซึ่งมีประสบการณ์มากับตัวเองเนี่ยก็จะได้คิดได้ว่าอ๋อที่มันเจริญขึ้นนะเพราะอย่างนั้นนะเพราะอย่างนี้นะเพราะเรามีคณะอาจารย์ครบครันนะเพราะเรามีสัมพันธภาพกับต่างประเทศนะกับมหาลัยต่างประเทศนะ เพราะว่า ครูบาอาจารย์อะไรของเราได้รับการ ฝึกหัดเป็นอย่างดีได้รับประสบการณ์ที่ดีอะไรเป็นต้นนะสิ่งซึ่งเรารู้กันอยู่เนี่ยแต่ว่าถ้าอยากจะมองเห็นนะ อยากจะมองเห็นจริงๆเห็นที่นี่ได้ เห็นที่ได้ตั้งแต่ต้นเลยนะจนกระทั่งวันนี้นั้นเราซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์อันยิ่งใหญ่นี้เราก็รู้สึกว่าภาคภูมิใจมากภาคภูมิใจมากน่าจะได้พิจารณาว่า มันดำเนินขึ้นมาอย่างไรหรือว่ามัน ที่จะก้าวหน้าไปได้นั้นมันอาจจะมีเรื่องโน้นเรื่องนี้อะไรหลายๆเรื่องนะซึ่งแต่ละคนอาจจะคิด ไม่ตรงกันก็ได้บางคนบอกว่าที่มันเจริญเพราะอย่างนี้ แต่บางคนบอกเฮ้ยอย่างนี้ด้วยอย่างนี้ก็สำคัญมากอะไรก็ตามใจนะนี่ก็แล้วแต่ประสบการณ์ของเรา ทีนี้ ผมก็อยากจะให้จะกล่าวเรื่อยๆไปนะว่า ตั้งแต่ต้นมานั้นนะตอนที่ โรงเรียนฝึกหัดครูชั้นสูงแห่งนี้ที่จะได้ก้าวหน้ามาก้าวหน้ามาเรื่อยๆนี้เราอาจจะรำลึกถึงเรื่องอะไรได้บ้างนะ ว่ามันเป็นอย่างไรมา ก็คงจะ คล้ายกันเข้ามากับว่าวันสถาปนา คณะศึกษาศาสตร์ อันนี้ สำคัญที่สุดนะ ก็สิ่งที่เราน่าจะกล่าวนะเช่นที่เราทำกัน ขึ้นมานะ ร่วมกันทำกันขึ้นมา จนเกิดการศึกษา อะไรรูปใหม่อะไรขึ้นมาเนี่ยเรา คิดในเรื่องอะไรบ้างนะที่ผมนึกออกพยายาม จะจดลงมานี่นะก็ อันแรกทีเดียวนะที่นี่ นะเราได้เริ่มคิดเริ่มทำหลักสูตร อาชีพครูนะในระดับสูง ในระดับปริญญา เป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะกล่าวได้เลยนะ ทำคิดที่นี่ พอเรามาถึงพร้อมกันเราก็เอาล่ะคิดกันขึ้นก่อนทำกันขึ้นก่อนนะประชุมกันขึ้นก่อน จนเป็นที่ มั่นคงเป็นที่เข้าใจเป็นที่ทำกันได้ ให้ปรากฏออกมา เป็น action อะไรได้นะแต่เกี่ยวในเรื่องความคิดอะไรนั้น เราคิด ที่จะทำ หลักสูตรในอาชีพครูให้เป็น profession เนี่ย รู้สึกว่าจะเป็นครั้งแรกเลย จะให้อาชีพครูนี่สอนเป็นปริญญาตรีโทเอกเหมือนในต่างประเทศนะเหมือนในต่างประเทศ ตรงนั้น หลายคนพวกเราอะไรผมอะไรก็เรียนแล้วกลับมาเราก็เอาเลยเอาทันทีเลยเพราะว่า เคราะห์ดีที่มีโอกาสเปิดให้นะทำได้อย่างรวดเร็วตอนนั้นนะ ก็ ทำเป็นหลักสูตร ขึ้นมาได้ก็เป็นความคิดนะหลักสูตรเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญ เป็นคล้ายๆนักแผนงานเป็นความมุ่งหมายเป็นนโยบายเป็นแผนงานอะไรออกมาให้เห็นชัดเจนเอาไว้ หลักสูตรเนี่ย มันรวมทั้งความมุ่งหมายทั้งนโยบายทั้งแผนงานอะไรไว้หมดสิ้นนะเมื่อมองดูหลักสูตรปั๊บก็รู้ว่าอ๋อ เป็นยังไงตั้งแต่ต้นมานะอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับอย่างเราจะทำการศึกษาหลักสูตรอันใดเนี่ย ก็คงจะต้องดูว่า หลักสูตรอันนั้นมีความมุ่งหมายอะไรมีนโยบายอะไรให้แน่นอนนะไม่ใช่ว่าอ่านดูเฉยๆเสร็จแล้วก็รู้สึกว่าก็ไม่ค่อยมีอะไรอะไรทำนองนี้เป็นนะ ก็แสดงว่าเราไม่ได้ให้ความ สนใจ อย่างมากนะหรืออย่างมากพอเกี่ยวกับสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นตอนนั้นเนี่ย เราก็ได้เริ่มทำหลักสูตรกันเป็นครั้งแรก ที่จะในระดับปริญญาเนี่ยคิดกันแล้วก็ทำกันเป็นครั้งแรกนะนี่เป็นเรื่องสำคัญเหลือเกินนะ เป็นเรื่องสำคัญเหลือเกินที่เราสามารถจะคิดได้ในตอนนั้นหรือกล้าคิดในตอนนั้นว่าจะทำอะไร นะ ก็พวกเราหลายๆคนนั่งอยู่ที่นี้นะก็ช่วยกันคิดทั้งนั้นไม่ใช่ว่า คนใดคนหนึ่งนะหลายๆคนก็ช่วยกันคิดช่วยกันทำก็ได้ผลก็รู้สึกว่า เป็นที่น่ายินดีนะอย่างผมเข้ามาที่นี่แต่ละครั้งมาประชุมมาอะไรแต่ละครั้งก็รู้สึกดีใจนะรู้สึกยินดีว่าเราเนี่ยมีส่วนเป็นคนหนึ่งมีส่วนในงานที่จะทำสถานศึกษาแห่งนี้และพวกเราทั้งหลายซึ่งอยู่ณที่นี้ก็กำลังมีส่วนที่จะทำให้สถานศึกษาแห่งนี้ได้เติบโตหรือว่าก้าวหน้าต่อไปให้เหมือนกับในต่างประเทศ เราควรจะทำเช่นนั้นเพราะว่าเรามีรากฐานเกี่ยวกับต่างประเทศมากมาย สถานศึกษาแห่งนี้ เพราะฉะนั้นเรารู้ว่าต่างประเทศคิดยังไงทำอะไรนะก็เป็นการที่ช่วย ให้เราได้คิดก้าวหน้าไปในแนว ของเราได้ กว้างขวางหรือเต็มไปด้วยความมั่นใจภาคภูมิใจครับอันนี้เกี่ยวกับทำหลักสูตรเป็นข้อหนึ่งนะ ข้อที่สองเราทำอะไรนะเราทำอะไรจึงสามารถได้สถาบันเช่นนี้มาอย่างรวดเร็วนะ ก็เรามีโอกาสนะเรามีโชคดีอยู่เรื่อยๆนะ ได้ทำหลักสูตรอย่างใหม่อย่างฟรีอย่างเสรีนะอย่างที่ผมเรียนแล้ว แล้วข้อสองก็คือว่า เราได้ฝึกอาจารย์เป็นล่ำเป็นสันมากนะ ฝึกอาจารย์มั่นคงมากได้ส่งไปฝึกต่างประเทศส่งไปฝึกมหาวิทยาลัยอินเดียนาด้วยความมุ่งหมายว่าเมื่อกลับมาแล้วเนี่ย จะมาทำตามที่ตนได้ฝึกไป อันนี้ก็นับว่าสำคัญมากนะครับเพราะว่าโดยทั่วๆไปแล้วเราส่งผู้มีความรู้ดีผู้มีความสามารถ ไปฝึกต่างประเทศแล้วกลับมานี่ ไม่รู้จะทำอะไรยังไม่แน่กลับมาปล่อยไปนะ แต่ของเราหาไม่ได้ นะมีความมีแผนการอยู่แล้วแน่นอน ว่าจะไปฝึกอะไรฝึกอะไรกลับมาแล้วจะทำอะไร นะแล้วหลายท่านซึ่งนั่งอยู่ที่นี้ก็คงรู้สึกกับตัวเอง ว่าได้พยายามดำเนินไปตามแนวนั้น จะให้ฝึกอะไรแล้วจะกลับให้ทำอะไรเท่าที่จะเป็นไปได้นะนี่ก็ เราที่เราส่งอาจารย์ของเราไปฝึกที่มหาลัยอินเดียนาในประเทศอเมริกาเนี่ยก็ เป็นเรื่องที่ สำคัญนะในประวัติ การเรียนการสอนหรือประวัติการงอกงาม ของสถานศึกษาแห่งนี้นะทำให้เจริญเติบโตโดยใจมั่นคงแล้วก็ได้รวดเร็ว พอสมควรนะก็ไม่ได้รวดเร็วอะไรมากจนเกินไป แต่ว่าก็พอสมควรนะ ทำให้เราสามารถ ที่จะแพร่ วิชาความรู้อย่างใหม่หรือวิชา ศึกษาศาสตร์นะทั้งในระดับตรีโทเอกอะไรให้ได้รวดเร็วยิ่งขึ้นถ้าเผื่อว่า ไม่มีพวกเราเสียหน้าที่นี้ นะที่ทำงานกันตอนนั้น ก็คงจะเดิน ได้ไม่รวดเร็ว อย่างนี้หรอก ตอนนี้เรา คนซึ่งอยู่นอกอาชีพอะไรเขามองดูแล้วเขาก็รู้สึกว่า แหมตอนนั้น วิชาชีพทาง ศึกษาศาสตร์หรือการศึกษาหรือการที่จะเป็นครูบาอาจารย์เนี่ย รู้สึกว่ามั่นคงอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนได้เจริญไปอย่างรวดเร็วมีการสอนถึง ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนี่นับว่าไม่ใช่เล่นนะสามารถที่จะสอนมีพระราชบัญญัติออกมาให้สอนได้ ทั้งหมดนั่นเลยถ้าท่านมีครูบาอาจารย์มีอะไรก็เชิญนะแต่มีพระราชบัญญัติ เปิดเอาไว้แล้ว ซึ่งบางทีหลายแห่งนะ ต้องออกพระราชบัญญัติหลายครั้ง ต้องปริญญาตรี ปริญญาโทก็ต้องออกอะไร พระราชบัญญัติในอีกครั้งหนึ่งอะไรเป็นต้นนะซึ่งอันนั้นเรามองเห็นว่าไม่ละต้อง เมื่อจะตั้งก็ให้ตลอดไปเลยจะได้มุ่งหน้าทำไม่ใช่ว่าทำไปถึงปริญญาตรีแล้วนิสิตได้ปริญญาตรีแล้วเอ๊ะมันจะได้ปริญญาโททำยังไงนะต้องวิ่งเต้นไปขอโน่นขอนี่ไปทางผ่าน ผู้มีอำนาจอะไรหลายหลายตอนนะก็รู้สึกว่า ไม่สะดวกนะแต่เราก็ได้แก้ปัญหาอันนั้นไปแล้วอย่าง ได้ผลมากนะครับแล้วก็ นะนอกจากว่าจะมีหลักสูตรนะขึ้นมาใหม่แล้วเราส่งอาจารย์ของเราเนี่ยไปฝึกเป็นพิเศษที่ในมหาลัยต่างประเทศมหาลัยอินเดียนาโดย มีสัญญาทำสัญญากับเขา ว่า เราจะต้องส่งอาจารย์ไปศึกษาต่อในระดับปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ย มากมายเท่าไหร่กี่คนเขาจะต้องส่ง อาจารย์หรือศาสตราจารย์ ที่มีความสามารถอะไร มาช่วยเราที่นี่ที่ในประเทศไทยนี้อีกเป็นอย่างไรอะไรเป็นต้นนะก็รู้สึกว่าตอนนั้นเนี่ยการศึกษามัน ก้าวหน้าได้ผลนี่ก็เพราะว่า มี ความมุ่งหมายแน่นอนและมีสิ่งที่จะกระทำแน่นอนว่าจะทำอะไรนะครับอันนี้ก็ทำให้เห็นปรากฏโดยทั่วๆไปว่าทำได้ตามที่เรา คิดเอาไว้ตั้งแต่ต้นหรือพยายามปรับปรุงอยู่เรื่อยๆนั้น ทำได้นะครับเป็นเรื่องที่ น่าตื่นเต้นนะตอนนั้นที่ทำกันเป็นครั้งแรกเนี่ยดีใจกันเหลือเกิน เมื่อหลักสูตรวิชาชีพครูในระดับปริญญาก็เป็นครั้งแรกในประเทศไทย นะก็ทำกันด้วยความตื่นเต้นมาก แล้วอาจารย์ที่จะต้องไปฝึกเพื่อมาสอนหลักสูตรดังกล่าวนั้น ก็ ฝึกรีบฝึกขึ้นมาทั้งในประเทศไทยเราเองแล้วก็ส่ง ไปต่างประเทศมหาลัยอินเดียนาในประเทศอเมริกา อีกด้วย เพราะว่าเรามีสัญญากันว่าจะต้องช่วย ในเรื่องการศึกษา คณะศึกษาศาสตร์หรืออะไรเนี่ยให้เป็นไปโดยรวดเร็วนะก็มีผู้ช่วยเข้ามาจากต่างประเทศถ้าเราไม่ได้ผู้ช่วยเข้ามาก็คงลำบากนะก็คงลำบาก ตอนนั้นช่วยทั้งไทยและทั้งต่างประเทศมุ่งช่วยเข้ามามันจึงทำให้เราก้าวหน้าไปได้ โดยเร็วทีเดียว พวกเราซึ่งเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ในระดับอยู่ในระยะนั้นถ้ามองย้อนหลังดูก็จะรู้สึกว่าโอ้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นและรู้สึกว่าแหม ทำอะไรได้รวดเร็วเหลือเกิน ที่จริงก็ไม่ได้รวดเร็วมากนะแต่ว่า ไม่อึดอัดใจไม่อึดอัดใจทำได้โดยสะดวกนะครับ ทีนี้ เกี่ยวกับที่เราต้องส่ง อาจารย์ ต้องฝึกอาจารย์ขึ้นมาพิเศษเพื่อทำ เหตุการณ์นี้นะเพื่อจะ ทำให้สถานศึกษาแห่งนี้ได้เข้มแข็งได้งอกงามขึ้นมา นั้นนะฮะก็ ด้วยความที่ว่า เราเริ่มงาน อย่างมีหลักฐาน หรืออย่างมีหลักวิชานะฮะ อย่างมีหลักวิชาเราเริ่มของเราเองนะ และต่อมาเมื่อ ต่างประเทศประเทศอเมริกาโดยเฉพาะมหาลัยอินเดียนา มาเห็นเข้านะตอนนั้นเขาก็มีความมุ่งหมายที่จะช่วยประเทศต่างๆนะไม่ใช่ประเทศเราประเทศเดียวนะประเทศต่างๆในภาคพื้นนี้ เมื่อเขา แวะเข้ามาที่ประเทศไทยได้มองเห็นว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ เขาก็มองเห็นว่าโอ้เรากำลังทำสิ่งที่มีคุณค่านะ ตอนนั้นเรากำลัง ทำการ ฝึกหัดครูบาอาจารย์และเจ้าหน้าที่การศึกษาทั้งหลาย ในระดับปริญญา เป็นครั้งแรกนะให้แก่ประเทศของเรา เป็นครั้งแรกนะพูดได้นะเพราะคราวก่อนๆนั้น เราเรียนปริญญา อักษรศาสตร์บัณฑิตอย่างผมเนี่ยแล้วก็มาเรียนวิชาการศึกษา1 ปีอะไรอย่างเงี้ยก็เล็กๆน้อยๆนะเพราะว่าต้อง1 ปีนั้นพูดถึงทฤษฎีอยู่ ไม่เท่าไหร่เสร็จแล้วก็ต้องออกไปทำการฝึกหัดสอนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น ความรู้ในด้านนั้นก็ในด้านวิชาการศึกษาเนี่ยก็ไม่ได้ เจริญเติบโตหรือได้รับเรียนเข้ามามากมายอะไรนักนะจนกว่า ที่นี่ที่เราสร้างขึ้นมาก่อน ในโครงการที่ว่าจะให้ปริญญาแก่ผู้เรียนในทางวิชาศึกษาศาสตร์ตอนนั้นเราจึงเริ่มก้าวนะจึงเริ่มก้าวแต่หลายคนก็รู้สึกว่าโอ้วิชาที่เคยเรียกว่าวิชาครูอะไรเนี่ยเอ๊ะมันมีเรื่องมีราวมากมายนะที่จะต้องศึกษามากมายเพราะว่าเขาได้ก้าวหน้าไปมากมายแล้วนะดังนั้นเราจึงตอนนั้นนะครับตอนนั้นเมื่อเห็นความสำคัญ เมื่อรู้สึกว่าเป็นวิชาที่ มีเนื้อหามากมายรู้สึกว่าเป็นวิชาที่จะต้อง ให้พวกเราได้ทราบกันทั่วไปในประเทศของเรา นะมีความรู้สึกต่างๆนานาเช่นนั้นเองนะฮะก็ ร่วมทำกันเพื่อความ ตื่นเต้นเหลือเกินนะเพื่อความเราทำของเราเองนะฮะเราทำของเราเอง ร่วม ครูบาอาจารย์หรือคณะอะไรที่ไปดูงานบ้างไปศึกษามาบ้างกลับมาเนี่ย เราก็ ทำของเราเองนะทำของเราเองเพื่อความเชื่อใจเพื่อความมั่นใจ ว่าสิ่งนี้จะต้องดีขึ้นให้ได้มิฉะนั้นในทางอาชีพครูอะไรก็เจอ ไม่มีอะไร มั่นคงเป็นหลักวิชาอะไรที่จะพูดจากับเขาได้ นะตอนนั้นก็